สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ โอเค ก็เสียงก็จะไม่ค่อยปกตินะคะ วันนี้จะมาขออัดคลิปคลิปหนึ่งค่ะ ซึ่งก็ เมื่อวานนะคะ น้องแป้งได้ปล่อยคลิปไปทางเพจเชียงตุงเดอะซีรีส์นะคะ ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ทุกๆคนได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะ บางคนก็อาจจะได้ชมแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ชมนะคะ ซึ่งก็คือคลิปนั้นเป็นคลิปที่น้องแป้งเนี่ยไปชม วิวบรรยากาศตอนเช้าว่ามีหมอกลงแล้ว แล้วก็น้องแป้งอยาก สูดอากาศธรรมชาติเนาะ น้องแป้งก็ได้ พาน้องสายแดงเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหลังบ้านที่มีสวนถั่วเหลืองของเราเนี่ยแหละค่ะ พอขับไปแล้วก็ไปดูตรงที่เราสามารถเห็นโคกหนองนาของเราได้นะคะทุกคน พอไปถึงแล้วสักพักหนึ่งค่ะ ซึ่งน้องแป้งก็เจอ จะเป็น ผู้หญิงสองคน แล้วก็เป้ ใส่ ตะกร้าไม้สานเนี่ย ใส่ ลูกน้อยมาอยู่ใน ก็ เป็นคลิปที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ ก็ พอน้องแป้งนะคะ ได้เจอน้องแป้งก็เอ้า คือแปลกดีบางคน FC ของน้องแป้งบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนี่เนี่ย เราก็เลยแบบ ไปถ่ายเขาปกติแล้วเนี่ย ส่วนตัวน้องแป้งเนี่ยก็เวลาเจออะไรที่น้องแป้งสนใจหรือว่าน้องแป้งตื่นเต้นกับสิ่งที่น้องแป้งเห็นเนี่ย น้องแป้งก็จะถ่ายคลิป ลงแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมอยู่แล้วเนาะ <laughs> ซึ่งก็คือน้องแป้งก็ได้ถ่ายแล้วก็เอาลงพอลงไปนะคะ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ก็แตะไปล้านกว่าวิวแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> และตอนนี้เนี่ยน้องแป้งก็เจอคอมเมนต์หลายๆอย่างมากนะคะ ได้เจอและน้องแป้งเห็น โดยบังเอิญน้องแป้งไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่าเป็นตอนเช้าน้องแป้งเพียงแค่ไปสูดอากาศและอีกอย่างหนึ่งน้องแป้งก็ไม่ได้ สบายด้วยนะคะ ส่วนตัวน้องแป้งก็ไม่ได้สบายด้วยแหละ เพียงแค่อยากจะขึ้นไปรับอากาศที่มันสดชื่น และตรงนั้นเนี่ยเขาทำถนนใหม่ด้วยทางลัดเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์หรือว่ายังไงแล้วจากต่างเมื่อแต่ก่อนกับ วันนี้อย่างเงี้ยเนาะน้องแป้งก็ได้ไปค่ะทุกคนพอไปก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะ น้องแป้งจะมาขออ่านคอมเมนต์ก่อน บางคนที่ตีชมไปว่าน้องแป้ง ได้ควักกระเป๋า สตังค์แต่ว่าน้องแป้งไม่มี แต่น้องชายมีอยู่เพียง 1,600 จ๊าดค่ะทุกคน 1,600 จ๊าด <laughs> ทุกคนก็คือถามน้องแป้งว่า มันทำอะไรได้ไหมถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็เพียงแค่10 บาทเองนะ <laughs> น้องแป้งก็ไปคอมเมนต์เนาะ ถ้าเป็นเงิน100 1,600 จ๊าดพม่าสามารถกินก๋วยเตี๋ยว1ถ้วย 1,000 จ๊าดบวกกับหนังปอง500 จ๊าดได้เลยนะคะเพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาไม่ขายแพงอยู่แล้วเนาะน้องแป้งก็ไปคอมเมนต์ตอบนะคะหรือไม่ก็สามารถซื้อข้าวเหนียว1ห่อ แล้วก็บวกกินกับไส้อั่ว 1,000 จ๊าดนะคะ ก็ยังได้ก็อิ่มไปแล้วนะคะ1มื้อนะคะ จริงๆข้าวเหนียวเนี่ยก็500 จ๊าดก็ได้แล้วนะคะเพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาจะใส่รถพ่วงมาเนี่ยเขาก็ไม่ขายแพงอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราคิดในแง่บวกไปก่อนนะคะทุกคน และหรือไม่สามารถซื้อนมโอเมก้าให้เด็กน้อยเนี่ย ได้ตั้ง3ขวดเลยนะน้องแป้งก็ไปคอมเมนต์แบบนั้นเนาะ ก็บางคอมเมนต์ก็คือมีนะที่ติชมดีก็มีเยอะมากมายที่แบบ นู่นนี่นั่นบลาบลาบลาเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้น้องแป้งก็พูดถึงแบบถ้าตีเป็นเงิน100จ้าสามารถซื้ออะไรกินไปได้แล้วเนาะถ้าจริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่า ก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าน้องแป้งทำไมถ้ามีน้ำใจขนาดนั้นทำไมไม่ไปส่งเขานะคะ เงิน 1,600 จ๊า เพียงแค่เท่านี้เธอก็ยังมาถ่ายและเอาหน้าเอาตาขนาดนั้นเลยเราจริงๆแล้วน้องแป้งไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะเป็น อยากได้ยอดวิวหรือว่าแบบว่าเอาหน้าสร้างภาพประมาณนี้ไม่ใช่นะคะถ้าเราไปแจกสิ่งของบนดอยเนี่ยสมมติเราซื้อของไป 1,000 บาทก็ตีเป็น 100,000 จัดเราเฉลี่ยไปบนดอยเนี่ยเราก็คือกระจาย แจกให้เด็กๆก็เท่ากับ คนละ 1,000 2,000 ก็เท่ากันนะคะถ้าคิดอีกหนึ่งรูปแบบนะ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขอมาอธิบายในคลิปบางคน ที่ได้ชมไปก่อนนะ น้องแป้งก็เลยพูดว่าน้องแป้งไม่ได้สร้างภาพหรืออะไรน้องแป้งเพียงแค่ไปรับอากาศหลังบ้านชมวิวตอนเช้าเลยบังเอิญเห็นเพราะติดกระเป๋าไปอยู่เพียงแค่เท่านั้นอะ บางทีมากกว่า 10,000 จัดน้องแป้งก็ให้ทุกคนเคยเห็นไหมน้องแป้งเห็น เป ที่ เด็กน้อยที่เป้พ่อเฒ่าอยู่อะจะขาดแล้วน้องแป้งเห็นน้องแป้งเอ็นดูน้องแป้งก็ให้เขาไปซื้อน้องแป้งก็ให้นะคะไม่ใช่เพียงแค่หน้าจอหลังจอน้องแป้งก็ให้นะคะทุกคน น้องแป้งก็ให้เพราะคิดว่านี่คือสิ่งที่น้องแป้งอยากตอบแทน FC ที่สนับสนุนน้องแป้งนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเพราะว่าน้องแป้งก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยแหละค่ะจริงๆน้องแป้งก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าทุกคนก็เป็น FC น้องแป้ง สิ่งที่น้องแป้งอยากจะตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะมันติดกระเป๋าไปเพียงแค่เท่านั้นนะคะทุกคนน้องแป้งไม่ได้คิดว่าจะสร้างภาพหรืออะไรเลยนะคะบางคนก็ที่เข้าใจก็มีที่ไม่ได้เข้าใจก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะเพียงแค่น้องแป้งอยากจะมาอธิบายให้ได้เห็นนะคะ บางคนก็บอกว่าน่ารักมากค่ะตะกร้าเด็กน้อยวิวสวยมากต้องมีความอดทนมากเลยนะสวัสดีจ้านะคะโอเคเลยครับดีจ้าเด็กน่ารักนะคะสนใจนะคะสวัสดี สวัสดีจ้าน้อง น่ารัก แล้วก็ดีใจนะคะบางคนที่ดีใจด้วยก็มีเยอะมากๆเลยนะคะก็น้องแป้งก็รู้สึกว่าดีใจนะคะสิ่งที่เราแบบเราคิดว่ามันดีเราก็ทำไป <laughs> นะคะ ก็ กี่กรัมเด็กน้อย ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าที่มันก็คลาสสิกดีอะสมัยก่อน เห็น แต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะที่จะเอา ลูกอ่อนใส่ในเป้ บางคนคือใส่แบบผ้าอ้อมใช่ไหมบางคนก็ถ้าเป็นในเมืองเรามันจะเป็นออกสมัยใหม่ตามทันสมัยแล้วอะค่ะแต่ว่าที่บนดอยเนี่ยยังใส่ ตะกร้าไม้สานอยู่อะมันก็คลาสสิกดีนะคะทุกคนน้องแป้งก็รู้สึกว่าชอบมันเป็นอะไรที่ Amazing แบบหนึ่งนะคะทุกคน นี่มาแล้วนะคะทุกคน ความพูดก็ดีคนก็สวยด้วยค่ะให้เด็ก 1,000 เท่ากับ10 บาทถ้าอยู่ที่ประเทศไทยให้แต่เด็กๆไม่กิน ไม่เกิน10 บาทอย่างนี้หรอกมั้ง ที่บ้านน้องแป้งก็ ถ้าอยู่ตามบนดอย หรือว่าที่บ้านน้องแป้งเนี่ยวันๆบางทีเราก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้ามีสวนหย่อมหลังบ้าน ก็พอเพียงแล้วนะคะถ้าตามบนดอยเนี่ยไม่มีร้านค้า ไม่มี พวกที่ อย่างเช่นอาหารพวกจิ้นหมูจิ้นเนื้อจิ้นไก่เนี่ยพวกเขาสามารถเลี้ยงเองอยู่แล้วพืชผักเนี่ยพวกเขายังสามารถเอาขายได้เลยนะคะถ้าเอาจริงๆตามชนเผ่าแล้วก็บนดอยแบบนี้เพราะว่ามันห่างไกลความเจริญมากนะคะ ให้10 บาทซื้ออะไรได้ งกเกินไปเพื่อสร้างภาพว่าใจบุญก็เกินไปนะน่าจะให้สัก100-200เงินไทย น้องแป้งก็อยากให้เพราะว่าน้องแป้งก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะเพราะว่ามันบังเอิญเห็นแล้วก็ติดกระเป๋าไปเพียงแค่เท่านั้นจริงๆน้องแป้งก็อยากให้มากกว่านั้นค่ะ <laughs> ถ้ามีน้ำใจทำไมไม่จับรถไปส่งเขาที่โรงพยาบาลสร้างภาพให้ดูดี อ๋ออันนี้คือมีเยอะมากนะคะความคิดเห็นอันนี้เนี่ย บอกว่า ทำไมไม่ไปส่งเขานะคะซึ่ง3 คนแม่ลูกเนี่ยเดินจากบนดอยลงมาเนี่ยน้องแป้งถามเป็นภาษาพม่าเนี่ยเขาใช้ระยะการเดินเท้าของเขาลงมาเนี่ย1 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จากที่เขาเจอน้องแป้งแล้วจะไปโรงพยาบาลอีกเนี่ยน่าจะ <coughs> เป็นอีก1 ชั่วโมงนะคะทุกคนเพราะตอนนั้นน้องแป้งก็ไม่ได้สบายด้วยและไม่อยากจะเข้าใกล้ เด็กน้อยมากเกินไปนะคะคนที่เป้เนี่ยน่าจะเป็นแม่เฒ่านะคะผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ยน่าจะเป็นคุณแม่นะคะเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่งจะได้ นะคะก็ น่าจะเป็นแม่ลูกกันเนี่ยแหละค่ะทุกคน มีหลายคนบอกว่าให้คนหนึ่งแล้วทำไมผู้หญิงอีกคนไม่ให้จริงๆแล้วเขาคือครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วค่ะทุกคน นะคะสงสารนะคะคนเราเลือกเกิดไม่ได้จริงๆค่ะนะคะ ก็ใช่ค่ะน้องแป้งก็เลยสงสารก็เลย ประมาณนั้นนะคะวิวสวยมากนะคะใช่ค่ะเวลาตอนที่น้องแป้งเดินไปเนี่ยวิวสวยจริงๆนะคะความสุขของผู้ให้นะคะสวัสดีค่ะ สองพี่น้องค่ะนะคะวิวสวย เขาจะไปโรงพยาบาลทำไมไม่ไปส่งเขาอันนี้คือเยอะมากนะคะ เส้นทางที่เขาจะเดินเท้าลงไปเนี่ย น้องแป้งก็ยังไม่แน่ใจว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยลงไปได้หรือยังเพราะว่าเดินเท้าเนี่ย เพียงแค่มันตามลัดไปในป่าแบบนี้มันอาจจะง่ายกว่านะคะและน้องแป้งก็ไปกับน้องชายด้วยนะคะ ไปกับน้องชายแล้วเราจะต้องกลับมาอีกเราแบบถ้าเอารถยนต์ไปก็จะอาจจะไปส่งนะคะเพราะว่าเห็นว่าจะไปโรงพยาบาลนะคะมันก็ไม่ได้ไกลด้วยเนาะ อีกคนไม่ให้อ๋ออีกคนไม่ให้ด้วยหรอคะเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะความคิดเห็นคือเยอะจริงๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนคลิปจนจบเลยนะคะ น้องแป้งไม่ไปส่งเขาหน่อยสงสารไม่รู้นะคะมีเยอะมากจริงๆนะคะถ้าพี่ๆที่ใน YouTube ยังไม่ได้รับชมเนี่ยสามารถไปดูในช่องเพจเชียงตุงเดอะซีรีส์ของน้องแป้งได้เลยนะคะไม่เข้าใจทำไมไม่ไปส่งเขารู้ทั้งรู้ว่ามันไกลนะคะน่าจะเพราะเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปมั้งคะบางคนก็มีไปตอบไปคุยกันบ้างก็มีนะคะ น่ารักข้าวอะให้แค่คนเดียวและอีกคนทำไมไม่ให้นะคะถ้าน้องแป้งมีโอกาสเจอสามแม่ลูกนี้อีกครั้งน้องแป้งอาจจะมีมากกว่านั้นที่จะเท่าที่ตัวเองช่วยได้นะคะทุกคน มือผู้ให้ย่อมสูงกว่าจากความสุขนะคะทุกคน น่ารัก อันนะคะทำไมไม่ไปส่งเขาเยอะมากเลยนะคะ <laughs> น้องแป้งก็ยัง คือคลิปนั้นหลุดไปแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้คนแชร์เยอะมากด้วยนะคะ ก็มากกว่าตอนนี้ทะลุไปล้านกว่าแล้วอะนะคะ เขาเดิน1 ชั่วโมงถ้าคุณมีน้ำใจไปส่งเขาแค่10 นาทีก็ ถึงนะ ส่วนตัวน้องแป้งก็ไม่สบายด้วยเอาตัวเองแทบจะไม่รอดอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ก็ดีใจนะคะเหมือนกับว่าน้องแป้งเนี่ยได้เรียนรู้อย่างหนึ่งที่ทุกๆคนเนี่ยเข้ามา ให้ความคิดเห็นเนาะ วิวสวยมากค่ะอยากไปเที่ยว บนดอยสักครั้งนะคะจริงๆน้องแป้งไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะคะที่คอมเมนต์ว่าน้องแป้งหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยน้องแป้งดีใจด้วยซ้ำนะคะทำให้น้องแป้งได้เรียนรู้เหมือนการสอนนะคะทุกคนเขาจะไปโรงพยาบาลทำไมไม่ไปส่งเยอะมากเลยนะคะ เอ็นดูจังเลยนะคะเห็นแล้วสงสารมากเลยน้องแป้งสวยแล้วยังใจดีอีกด้วยน้องแป้งคงไม่ได้เอารถยนต์มาอันนี้เห็นด้วยแล้วก็น้องแป้งก็ดีใจนะคะ บางคนที่วิเคราะห์ถูกก็น้องแป้งก็ ไม่ว่าอะไรบางคนที่ อันนี้ก็น้องแป้งรู้สึกว่าเด็กน้อยร้อยลาม่าเอ้ยใช่ไหม <laughs> อยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องแป้งเห็นคลิปน้องแป้งเอาสตังค์ให้เด็กแม่
เขาไปหาโลกาเมียเขา
ไปหาหมอใช่ไหมครับกันดาเขาไม่มีรถไปหรือครับน้องแป้งฝากดูแลเขาด้วยครับน้องแป้งน่าสงสารมากครับขอบคุณครับติดตามคลิปน้องแป้งทุกคลิปอยู่ครับขอบคุณครับจากกรุงเทพครับนะคะน้องแป้งใจบุญมากชอบช่วยเหลือบุญกุศลจะช่วยให้น้องแป้ง เป็นสิ่งดีๆสิ่งดีๆน้องแป้งก็จะเก็บเอาไว้นะคะ คนน้องแป้งน่าจะไปส่งเขาสักหน่อยนะคะ <laughs> จริงๆส่วนตัวน้องแป้งก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับน้องชายค่ะจะมาตอบที่นี่เลยนะคะ บางคนก็เห็นอยู่แล้วก็ไปตอบด้วย ก็มีนะคะ <laughs> ชีวิตน่าสงสารใช่ค่ะชีวิตคนเรามันเลิกเกิดไม่ได้นะคะ จริงๆพวกเขาเนี่ยอยู่ตามบนดอยเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยน้องแป้งรู้สึกว่ามันไม่มีอย่างเช่น พืชผักแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าพวกสารอะไรเขาไม่ได้ใช้นะคะเขาก็ใช้น้ำรดตามธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ เพิ่งจะรู้พูดลาหูได้นะคะได้หลายภาษาเก่งจริงๆแล้วน้องแป้งเนี่ยอยู่หนองนวลไทยใหญ่นะคะหนองนวลเนี่ยจะมีหนองนวลลาหูหนองนวลอาคาหนองนวลจีนหนองนวลรวมที่เป็นที่กัดหนองนวลเนี่ยจะมีพม่าเยอะมากนะคะมี น้องแป้งอยู่ไทยใหญ่เนาะบริเวณข้างๆบ้านน้องแป้งเนี่ยก็ มีทุกภาษาเลยนะคะก็ลาหูก็บางทีเดินผ่านเห็นไม่เท่าอาคาอย่างเงี้ยหรือว่าอันแม่เดินผ่านไปเนี่ยน้องแป้งก็จะชอบพูดคุย ก็บางทีก็เวลาเขาพูดเนี่ยเราอาจจะรู้นะคะแต่บางทีที่ให้น้องแป้งพูดแล้วน้องแป้งไม่รู้ภาษานะคะภาษาชนเผ่าเนี่ยถามว่ายากไหมก็คือยากอยู่นะคะ จริงๆรอบๆบ้านน้องแป้งเนี่ยเป็นคนจีนก็มีเยอะมากเลยนะคะ น้องแป้งก็เป็นคนไทยใหญ่เนาะวันๆก็พูดแต่ภาษาไทยใหญ่ <laughs> เป็นหมู่บ้านเก่าพี่เองจ้าคิดถึงบ้านเกิดจังโอ้อันนี้เป็นใครคะเนี่ยน้องแป้งขอดูหน่อยเป็นผู้หญิงนะคะ ว้าว เดินเป็นชั่วโมงเนาะใช่ค่ะเดินเป็นเขาเดินเป็นชั่วโมงเลยนะคะท่าขี้เหล็กบรรยากาศดีจังช่วงนี้บางคนก็ยังไม่รู้ว่าน้องแป้งอยู่ที่ไหนบางจริงๆแล้วน้องแป้งอยู่บ้านเชียงตุงน้องแป้งไม่ได้อยู่ท่าขี้เหล็กนะคะทุกคนท่าขี้เหล็กเป็นชายแดนประเทศไทยแม่สายก็จริงนะคะแต่ว่าระยะการเดินทางจากเชียงตุงเนี่ยไปที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยก็160กิโลนะคะได้อยู่นะคะก็ภาษาพม่าก็มีเยอะมากนะคะความคิดเห็นนะคะภาษาไทยใหญ่ก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ น้องแป้งต้อง ขออภัยหรือว่าถ้าหากว่าน้องแป้งทำอะไรที่ไม่ถูกใจหรือว่ายังไงก็น้องแป้งต้องขอโทษบนคลิปนี้มากๆเลยนะคะ น้องแป้งก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะคะเพราะว่าน้องแป้งอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศแบบ ที่ทุกคนเข้าถึงไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องแป้งเป็นคนคนหนึ่งที่หลุดไปบนโลกโซเชียลแล้วเนาะก็เลยถ่ายทำคลิปลง ช่องทางเพจเชียงตุงเดอะซีรีส์ให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามชมนะคะแต่ว่าตีชมมายังไงอะน้องแป้งก็ <laughs> รับได้อยู่แล้วนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าทำมานานมากๆแล้วเนาะ ก็ดีใจนะคะ มีเยอะมากๆนะคะความคิดเห็นนะคะค่าขนม อะไรไม่พอซื้อหรอก 1,600 จ๊าด <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะนะคะมีคนไทยใหญ่ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะใจถึงมือปลาก็เลขอะไรอยู่เนอะตับปุกปีน้องลอยเขาเหมือนไหน เหมือนไหนกว่าแล้วก็ไหวเหมือนปอเมเฮาไหนคะเนาะบางคนก็เห็นบรรยากาศที่น้องแป้งถ่ายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้ผ่านในจุดๆตรงนั้นมา บางเหมือนได้ระลึกความหลังอะไรต่างๆนานานะคะน้องแป้งก็ดีใจนะคะ อยู่ตามแนวชายแดนไทยลาวใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ อุ้ยใช่สิทำไมจะไม่ใช่ก็ชายแดนท่าขี้เหล็ก ไทยลาวอันนี้ก็อยู่ ลัดฉานตะวันออกของประเทศพม่า จะได้ว่ายังไง <laughs> นะคะเชียง ก็ไม่ได้ติดนะคะไม่ได้ติดนะคะ ห่างประมาณ160กิโลค่ะอยู่ตามแนวอันนี้พูดไปแล้วเนาะ เราดูแล้วอ่ะเขามีมอเตอร์ไซค์ไปยังไงก่อนอีก4คนไป <laughs> บางคนก็เข้าใจนะคะให้คนเดียวอีกคนทำไมไม่ให้นะเยอะมากๆเนี่ยลาหูมิวปอเนี่ยบางคนก็จะทำเป็นภาษาพม่าบอกว่าเป็นคนลาหูเหรอใช่ค่ะเพราะเขาเป็นลาหูทุกคนสังเกตไหมหมวกที่ ให้ทำให้ อันนี้เนี่ย พวกเขามีผ้าที่มันเลือๆแล้วเอามาตัดเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าน่ารักด้วยนะคะ โอ้ยตัวเองก็ไม่สบายด้วย จริงๆแล้วมันก็เป็นคลิปที่ก่อนหน้าที่น้องแป้งปล่อยไปเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็ได้มา เหมือนได้มาตอบความคิดเห็น ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าก็ยังไงอะ มาทำวิดีโอตอบเนี่ยแหละค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าน้องแป้ง ได้เจอบรรยากาศแนวชุมชนอะไร หรือว่าหากน้องแป้งมีทำอะไรผิดพลาดไป หรือว่ายังไงก็สามารถความคิดเห็นให้ความคิดเห็นน้องแป้งได้นะคะ น้องแป้งยินดีที่จะรับฟังนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนติดตามชมน้องแป้งเชียงตุงไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวล่ำลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย